หลายคนสงสัยรวมถึงตัวผมว่าโซเวียตแท้จริงแล้วคือประเทศหรือไม่ แล้วทำไมในโซเวียตก็ยังมีประเทศรัสเซียอยู่ด้วย ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงปี 1922 ถึง 1991 หลายคนมักคิดว่าโซเวียตหรือสหภาพโซเวียตคือประเทศขนาดยักษ์เพียงหนึ่งเดียว ซึ่งก็ถูกแต่ก็ไม่ถูกเสียทีเดียว สหภาพโซเวียตเกิดจากการรวมตัวของหลายสาธารณรัฐที่มีสถานะเป็นรัฐย่อย แต่รัฐมีรัฐบาลท้องถิ่น ธงและบางครั้งก็มีกฎหมายของตัวเอง แต่ทั้งหมดถูกปกครองโดยรัฐบาลกลางที่มอสโก สหภาพโซเวียตเท่ากับประเทศสหพันธ์ สหภาพโซเวียตในทางกฎหมายถือเป็นประเทศเดียวในเวทีโลก ใช้ตัวแทนร่วมกันใน UN มีนโยบายต่างประเทศร่วมกัน และมีกองทัพรวม แต่โครงสร้างภายในเป็นสหพันธ์ของ 15 สาธารณรัฐ เช่น สาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตรัสเซีย RSFSR ยูเครน เบลารุส จอร์เจีย อาร์เมเนีย จนถึงเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย แล้วทำไมในโซเวียตยังมีรัสเซียอยู่ คำตอบคือ รัสเซียที่อยู่ในโซเวียตคือสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตรัสเซีย RSFSR ซึ่งเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดในสหภาพ ครองพื้นที่กว่า 70% ของดินแดนทั้งหมด และมีประชากรมากที่สุด เพราะรัสเซียคือศูนย์กลางเดิมของจักรวรรดิรัสเซีย เมื่อเกิดการปฏิวัติบอลเชวิกและการก่อตั้งสหภาพโซเวียตในปี 1922 รัสเซียไม่ได้หายไปไหน แต่เปลี่ยนสถานะจากจักรวรรดิมาเป็นสาธารณรัฐหลักในสหภาพ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ถ้าเปรียบโซเวียตเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซียก็เหมือนรัฐแคลิฟอร์เนีย ยูเครน ลัตเวีย เอสโตเนีย ก็เหมือนรัฐอื่นๆ แต่ความต่างคือ โซเวียตควบคุมทุกนโยบายจากส่วนกลางเกือบทั้งหมด รัฐย่อยแทบไม่มีอิสระจริง บทสรุป โซเวียตเป็นประเทศเดียวในเวทีโลก รัสเซียในโซเวียตคือรัฐย่อยที่ใหญ่ที่สุดและเป็นแกนหลักของสหภาพ หลังโซเวียตล่มสลายในปี 1991 รัสเซียจึงกลับมาเป็นประเทศเดียวอีกครั้ง พร้อมกับที่รัฐย่อยอื่นๆแยกตัวเป็นเอกราช
หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวใหม่ๆได้นะครับ